ก็เบิ่งก่อนนะหันเป็นข่าวข่าว
มันลืม ทักทายสบายดีกันเถอะหนึ่งพี่น้อง ยังมาหอดเฮาบ่คักแล้วนี่ ช่วงบ่ายหอดเฮาคัก โนรูโนรูทักทายสบายดีอุ้ยตาจอยมาหึงบ่ได้อันนี้ใส่ขยากบ่ใส่อุ้ย
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมา ตอนแรงว่านค่ำเลย
หอบเครื่องมาลงพุงพัวแต่จากหัว
เครื่องเลย มีน้ำท่วมครับเพราะเคลื่อนย้ายน้ำท่วมมา
<laughs> จำพรสองคนเขาปล่อยเขื่อนเซละนอง
ยันนำมาฮอดก็ละคนฮอดครับพ่อ
ใครแต่เจ้ามาก่อนเนาะเฮ้ยเนาะ มื้อนี้ได้รับข่าวดีแต่เช้าๆพี่น้องโอ้ย
อ้าว
เหี่ยวบ่ลูกมาแม่แกส่งให้เหี่ยว มาทางทีก็ทำกับข้าวให้เมียกินพี่น้อง <laughs> หาได้รับข่าวดีพี่น้องข่าวดียังรอลุ้นกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อบ่บอกคลิปนี่ ถ้าเบิ่งคลิปหน้า
อย่าไปเด้อ
เซอร์ไพรส์พี่น้อง โอ้โหข่าวดีสุดๆสำหรับชีวิตเฮาเลยพี่น้องเอ้ยสำหรับครอบครัวเฮานี่ ข่าวดีแบบโอ้ย
เราจะไป
สิบอกกันได้ใจละลายเลยแหละพี่น้องโอ้ย ดีใจจนแบบ บ่จักแนวสิเว้า โอ้ ลาเมียลมมาทาแป้งทาครีมอยู่นี่เด้อ ทาแล้วที่มาใช้บัดนี้คาร์บอน <laughs>
โอ้ยหลานกะเมื่อกวัน
แต่เก่าฝนตกคือไปหา นั่นหานี่มื้อนี้คือบ่ไปว่าบ่ไหวมื้อนี้ จะน้อยจะได้ละออกฤทธิ์แล้วสิไปหาขุดหมอกขุดมันผมจัก อิ่มแล้วกินข้าวนะ บ่กินนี่บ่แกงปลานี่
มันจะสี่
อะแล้ว
อ่ะ
ป้าลมแฮงอีได้พี่น้อง เฮาสิไปหับข่าวดีเฮาได้บ่นี่ โอ้ย เจ้าอยู่บ่พาข่อยปิวบ่เฮ้ย
ไปแล้วทำไมก็ได้
ฝนตกก็แข็งพี่น้อง ไม่เป็นไรดีใจพี่น้อง
เอาแป้ง
ป้าเฮ้ยเขาสูงเขาลงก็ได้นะ ลงเรียบร้อยนะเขาสูงเขาเด้นะ
โอ้ยมันลง หมุนหมุน
ต่อให้อัน พายุแห้งกว่านี้ก็ บ่หวั่นพี่น้องเพราะว่า เฮ้ย นั่นได้ก็สู้พี่น้องเอ้ย นั่นได้ก็
ไปตามพายุเลยบอก
บ่มี บ่มีอุปสรรคหยังเลย เพราะว่าเป็นข่าวดีสุดๆ
เป็นไงว่าที่ไปได้บ่
โอ้ยเสือกันพลก็มีของอีพ่อของอีแม่แน่ของเจ้าแน่ รอลุ้นพี่น้อง รอลุ้นกันคลิปหน้าคลิปนี้สิเตรียมตัวกินข้าวกินน้ำแล้วสิไปเข้าในเมืองพู้นแหละ มีหยังแน่เลยในหมอนี่ แล้วเจ้าสิแกงปลาพี่น้อง
นี่กับเกลือครับนะ
มาทั้งทีสิกินซีมือเมียไม่ต้องผัวทำเองพี่น้อง อย่าดราม่ากันมากันแล้วกันพี่น้อง
ไปขอ
เอ๊ะเพาะพี่น้อง
อย่าว่าไม่มาข้อไร
<laughs>
ไปขอเลย
พ้นกับพ้นลีโลได้พี่น้องตึม ลมเขามาหอดในพี่
ก็นายไปก็นายไป
เขาในลูกไปไปเขาอยู่ในไม่เรียบอยู่ในไป ทุยาปลาลุงทุอาสบายดีปลาลุงเอาไป ส่งเสือแขนยาวแต่น้ำโมมากใส่ดอกเจ้าในกระถอดพี่น้อง อ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้นพ้นเทลงมาไหม ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงส่งคอยเปียกโอ้ยหมูเอ้ยใส่ยังไงเฮ้ยบัดนี้เบิดอารมณ์เลยแหละบ่เต้น มาเพชรเพชรเท่าใดเฮ้ย
แต่เพชร โอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเฮ็ด ก้อย
โอ้ยฝนลมพี่น้อง มันไอ้ลีปลาน่ะเนาะเฮ้ยเนาะ
เออมันแล้วเนี่ย
มันพี่น้องมัน ปลาแดกพี่น้องปลาร้าปลาร้า
ก็แนว
ลงเอาลงถอดลงกะลีลาเอาเป็นนัวมาใส่บัดนี้นะ
ก็แน่สิบ่ใส่ปัดสิบ่มีผู้กินนะ
<laughs> ผงชูรสพี่น้อง อลีลาอย่าปากมันเปียกเห็นบ่บ่ใส่กระปุก
ก็
แซ่บๆพี่น้องปั้นเศร้าปั้นเศร้าไปก่อนห้องทองไปก่อนบวบพี่น้องมักบวบของโปรดผัวข่อยคือต้องกินแบบสดน้ำพี่น้อง
พอก่อน
โอ้ยเสียงคนได้รับข่าวดีก็สิจืนๆเนี่ยจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อดีใจพี่น้อง <laughs> เฮ้ย เสียงคนได้รับข่าวดีก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะมีความดีใจตื้นตันใจพี่น้อง อยู่นอกกินบ่ได้พี่น้อง อาหารติดฝนก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ่อนอยู่ก็สิประมาณนั้นแหละพี่น้องหน้าทีวีหน้าโทรทัศน์
อ่า
ข้างในนี่มันกรีดพี่น้อง
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้า
ยับมายังพี่นะ
อ่ะ
อะไร
มันสิอันนั้นมันต้องพึกสะดุ้งบ่
ปั้นข้าวเช้าก่อนเด้อพี่น้อง
กินข้าวเช้ามามามา
ปั้นข้าวในอันยามฝนพี่น้อง ยังลูกยังมาแม่แม่มากินบ่
พี่พ่อเราไปตกหมื่นเลย
ฮะ สบายดีพี่น้อง ปั้นมาเด้อมาเด้อ
อีกสองคน
อยู่กับโทรศัพท์แม่ดู
ลมแห้งอยู่ที่ไหน
ถ้าบ่เอามากก็คือของเรา
โห
ข่าวก็บ่ลงมาเลยเนาะสองไอ้น้องกัน
แซ่บเลยแม่มือนี้นะ แซ่บนี้
โทรศัพท์แม่ว่ะ นะนะช่างหู โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยอันนั้นที่บ่ลื่นบ้าน ลูกผู้เลิศลื่นบ้านเขา
พอแล้วอย่าสั่นนะ
มันจะมันก็ ตีแตะก็จะได้ เอา
ฝนตก
เดี๋ยวเรากินยาแล้วกันเนาะ
ลบฝนพี่น้องลบฝน
กินยาแล้ว เชื่อโม่ไปไล่ไก่นะโม่ไก่สี่แค่นั้นไว้ ไล่ไก่
จุ่มไปบ่ฮะน้ำมันไปได้บ่แม่
ไป
ไปแล้วไปตอนไหน
ตอนเขาที่แกงปลาเนาะ
ไปพ่อก็มาเฮิงมากะมันแก่
อย่าแฮะ
อย่ายังว่า นอนเปิดชอบเปิดเพื่อที่ถ่ายคลิป เอาลงอีกลงอีก ยังเมย์กดเนี่ยใช้รีโมทหรือว่าถ่านบ่ ถ่านรีโมทใช้ว่าเห็นไหมคะคือบ่
ก็มาอย่า ก็ไป เงินในกล้องเลยนะครับในตู้เดี๋ยวกล้องขาวๆ นั่นนะ คือสองสามเธอกับคนตู้
เบิร์นอ่ะ
ตอนหมดแดงเข้านั่นกับคน แห้งเยอะเบอร์เซอร์แป๊บ ไปขึ้นห้อง
ทางนั้น เด็กๆพวกนั้นบนเอิญพี่น้องจงไว้เขาอยากเขาลงมาหากิน เอิญเขาก็บริยินผ่านไปฝนตก
พ่อไป
จังไร
ไปกับสี่คนไม่ได้
แล้วลูกได้แล้วบ่แม่นเราขัน ไปไหนแล้ว
มาเบิ่งจริง เราไปเบิ่งไก่เรา
แกงปลา ตัวเอามาน้อยขนาดมัน
เมื่อเด็ก ยังแต่ตอนพลุพโลอยู่
น้ำ
ปกติเขาแกงนะ
ที่ใส่น้ำร้ายไปก่อน บ้านเศร้าพี่น้อง อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว อิ่มว่าครับเราเกี่ยวกับอิ่มแล้ว
เป็นคนกินหน่อยพี่น้อง อยากกินหลายๆได้อยู่ เป็นบางช่วงคันมีหมูกินก็สิกินหลายคันบ่มีหมูกินก็สิกินน้อย อำลาพระจากพี่น้องอาหารถ้วยเดียวก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเพราะว่า
นี่จะ ลาแล้วกันนะ
มันอันนะ ฝนตกมีแต่ปลาแกงมีแต่ปลาแล้วก็แกงแต่ปลากินเฮ็ดหยังแต่พอมีแม่นะ ขอบคุณที่ติดตามฟังรับชมพี่น้องกินแล้วก็สิจะเดินหน้าต่อเขาในเมือง